ช้อนคือหนึ่งช้อนเต็มค่ะ
อืมเอาเพิ่มก็ได้นะ
โอเค
ป๊าดไข่
แค่อันเดียวใช่ไหม
ไข่มดแดงหลายๆกูบด
ให้หนู
จ้า อ่ะใส่ไก่ลงไปค่ะ
เก็บกิน
อ่า
ผัดเลยใช่ไหมครับ
จ้าผัดให้สุกค่ะ เราก็เติมน้ำกะทิลงไปนิดนึง ขณะผัด
อือฮึ เดี๋ยวออกจากกัน
จ้า เอาเครื่องปรุงมาใส่ค่ะ ในถ้วยเครื่องปรุงตรงนั้น ถ้วยค่ะ ถ้วย โอเค
เนี่ยเอาใส่หมดเลยไหม
ใช่เครื่องปรุงใส่คือในนั้นแหละ ใส่หมดเลย มันจะมีน้ำตาล มีเกลือ มีผงปรุงรส ผัดให้สุกค่ะ
นี่ค่ะสีเอื่นไปละ มามา
พอไหม ผัดดู เราก็พัก เอ่อ ตักลงใส่กล่องพักไว้ก่อน รอขั้นตอนต่อไป ปั้นเป็นก้อนลูก พัก
หอนหอนหอน
อีกถุง อีกข้างหนึ่งลูก สวมถุงมือ
อืม
ตั้งไฟให้ร้อนค่ะ แล้วก็ อ่ะ เริ่มทอดเลยค่ะ หนูหยิบลูก <laughs> หยิบลูกมาหนึ่งลูกค่ะ จุ่มลงไปลูก
จุ่ม
ใช่
ใส่แบบนี้แล้วมันขยับยากบ่
ก็เอาให้ทั่วก่อนลูก ถ้าเอาให้ทั่ว เอาให้ทั่ว
เออ
หรือก็กลับด้านมันอย่างนั้นก็ได้ค่ะ อ่าฮะ
ก็กลับอยู่
โอเค ได้ลงแล้วก็เอาลงทอดค่ะ
เอาลงเลยไหม โดน เละตุ่มเป๊ะ
ระวังถุง ถุง ถุง ถุงมันโดนไฟร้อนนะคะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเกินฮ้อนฮ้อน มันบ่ค่อยทั่วเท่าเด้อ
ก็โอเค ได้อยู่ค่ะ คือถุงมือของหนูมันเป็นพลาสติกก็ระวังด้วย
มันฮ้อนอีหลี งานนี้กดกวดอีกงาน
กรอบๆเลยค่ะ